ข้อคิดที่ดิฉันจะมอบให้แก่ทุกท่าน อันนี้เนี่ยพูดซ้ำหลายที แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเห็นคนที่ได้นำไปใช้อย่างจริงจังแล้วก็อยากจะขอฝากนะคะ ทุกคนต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แต่ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนให้ทันยุคอยู่สมัย ให้อยู่เสมอ ดิฉันขอนำคำที่คุณเกียรติได้พูดบ่อยๆ คือความรู้มีอยู่ทุกที่ ยิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งทำงานมากก็จะยิ่งฉลาดมาก นะคะอันนี้คือที่คุณเกียรติชอบพูดไว้ ข้อ2เพิ่มทักษะระดับสูงให้แก่ตนเอง ทั้งการบริหาร การสื่อสารและ การใช้เทคโนโลยี อย่างเป็นนายไม่ใช่เป็นทาสบางทีคุณใช้ไอทีเป็นคุณเป็นทาสเขาเลยทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนไม่ใช่นะคะเราต้อง ทำตัวเป็นนายใช้เทคโนโลยีเป็นทาสนะคะข้อที่3สร้างความนิยม เริ่มจากตนเองสู่เพื่อนร่วมงานองค์กรและ สาธารณชน คือเราดีกันทุกคนนะคะสร้างมิตร 4เชื่อมโยงและสร้างความสัมพันธ์ที่ประทับใจกับลูกค้าและผู้ใช้บริการ 5รับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะ ทั้งของทีมและของลูกค้า เพื่อตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ สามารถนำไปสู่ผลสำเร็จทั้งขององค์กร ตนเองและลูกค้า 6มีใจที่ไม่ยอมแพ้ มีพลังที่เป็นนักสู้โดยสู้อย่างมีชั้นเชิงมีกติกา รู้จักรุกรู้จักถอย แล้วก็รู้จักคอยและรู้จักคว้า 7ริเริ่มสร้างสรรค์ให้ความสำคัญต่อการเรียนรู้จากความล้มเหลวของผู้อื่น มีการวางแผนอย่างไร้แผนสมัยนี้วางแผนแล้วเนี่ยถ้าคุณยังใช้เดิมๆอยู่คุณจะไม่มีทางก้าวหน้าเพราะวางแผนต้องเหมือนแบบไม่มีแผนมันจะมีเกิดคิดใหม่ๆดัดแปลงเปลี่ยนแปลงให้มันทัน นะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องอย่างไร้แผนคือปรับเปลี่ยนได้ทุกระยะทุกเวลาแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นหลายท่านแล้วว่า ใช้ KPI ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะค่ะและเรื่องที่8เนี่ยยึดมั่นที่ฉันพูดบ่อยๆตัวนี้ต้องสามคุ้ม ที่ต้องทำให้ได้จริงคือคุ้มงานคุ้มงานนั้นก็คือลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนและสิ้นเปลือง นะคะคุ้มเงินใช้เงินอย่างฉลาด และคุ้มเวลา คุ้มเวลานั้นก็คือต้องทำให้ถูกเวลาถูกจังหวะแล้วก็ถูกตลาดที่ต้องการ จากแนวคิดทั้ง9ข้อนั้นแล้วก็ขอ สรุปว่า คนเหนือคน คือคนที่หนึ่ง วันมีมากกว่า24ชั่วโมง ถ้าเขาเหนือคนเวลาถึงแม้จะ24เขาสามารถทำงานได้25ชั่วโมง เพราะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเชื่อมั่นและเราต้องเคารพตนเองนะคะและทำงานที่ตนเชี่ยวชาญ คนอย่างโชติเราต้องคิดนะคะคนอย่างโชติต้องกล้าต้องเหนือชั้นและต้องสำเร็จ นะคะ บริหารงานเงินและเวลาทำทันทีและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีแผนดีเป้าหมายมุ่งความรุ่งเรืองทุกๆเรื่องจะต้องมี KPI มีสิ่งหนึ่งซึ่งมีค่ากว่าขยัน คือมุ่งมั่นคิดวิเคราะห์และเชื่อได้ ปลูกความเป็นมืออาชีพด้วยหัวใจ ความยิ่งใหญ่สร้างด้วยมือและความคิด บางเรื่องต้องอาศัยโค้ดและเงินตราต้องใช้เป็นอย่างคุ้มค่าและสุจริตพลังแกร่งยอดนักบูสู้สิบทิศผลสำฤทธิ์จึงมั่นเหมาะเพราะเชี่ยวชาญ อยู่ที่ไหนทำที่นั่นให้เจริญมีความสุขทุกก้าวเดินอย่างอาถรรพ์ทำอย่างโชติเก่งอย่างโชติโลดทยาน โชค สร้างงานงานสร้างคนคนสร้างองค์กรขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านและครอบครัวตลอดไป ขอบคุณนะคะ